หกลัคนาราศีสามวันเกิดที่ต้องบอกเลยว่าดวงรักดีเกินเนอะ <laughs> ดวงรักดีเกินนะเออดาวศุกร์ย้ายราศีนะคะสิบสี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีมิถุนส่งผลให้หกลัคนาราศีสามวันเกิดดังต่อไปนี้ดวงรักดีเกินนะ ดวงความรักจะดีมีโอกาสสมหวังสำเร็จดังใจปรารถนามีโอกาสว่าความรักจะหวานชื่นมีคนรักมีคนเมตตามีคนปรารถนาดีด้วยค่อนข้างมากส่งผลทั้งในเรื่องของการงานธุรกิจการเงินและความรักทำให้มีโอกาสว่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามาแบบไม่พักไม่เว้น ได้แก่ชาวลัคนาราศีมิถุน ธนู กุมสิงห์ตุลและเมษค่ะ ส่วนสามวันเกิดได้แก่คนที่เกิดในวันอาทิตย์อังคารและเสาร์เออต้องบอกเลยหกลัคนาราศีสามวันเกิดดังที่กล่าวไปข้างต้นนะช่วงเวลานี้ดวงชะตาดีโดยเฉพาะในเรื่องของความรักมีโอกาสสมหวังดังใจมีโอกาสจะมีความรักที่ดีความรักที่เป็นไปดังใจมีโอกาสว่าความรักจะสดใสมีโอกาสว่าความรักจะสวยงาม ถ้าโสดอยู่มีโอกาสที่จะได้พบความรักที่มันทำให้หัวใจพองฟูเออถ้าสถานะไม่ชัดเจนมีโอกาสชัดเจนกันก็ข่าวนี้ส่วนถ้าเกิดว่างอนงอนกันอยู่อะไรต่างๆเดี๋ยวก็กลับมาดี นะต้องบอกเลยว่าเป็นวินาทีที่ความรักจะดีเหลือเกินนะจ๊ะแม่จ๋าเออ รวมไปถึงเสน่ห์นะของคุณในช่วงเวลานี้ก็จะดีมากๆนะออร่าราศีจับนะใครเห็นก็รักนะใครเห็นก็หลงใครเห็นก็หลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณนะมีความรักใคร่เมตตาเอ็นดูอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือทำให้การงานก็ดีการเงินก็ดีนะเอ่อธุรกิจก็ปังเพราะมีเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมมีออร่าราศีมีความน่าเอ็นดูอยู่ในตัวนั่นเองเออ ใครแล้วทำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ